หัวใจจะวาย เบสคำสิงห์แจ้งข่าวสำคัญให้แฟนๆได้รับทราบ สำหรับยูทูบเบอร์และนางเอกสาวคนสวยอย่างเบสคำสิงห์หรือว่าเบสดักวนีมีแฟนคลับติดตามเยอะมากจริงๆค่ะ ด้วยความน่ารักและก็เป็นกันเองของเบสทำให้มีแฟนคลับคอย support เธอเยอะมากๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม โดยเบสนั้นได้ให้ความสำคัญกับแฟนคลับอย่างมากเลยค่ะ จัดงาน meeting อยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะได้มาเจอกับแฟนๆ แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำหลังเบสออกมาเผยว่าช่อง YouTube คำสิงห์ Family Channel ที่มีผู้ติดตามหลายล้านคนนั้นโดนมือดีแฮก เบื้องต้นทางเบสนั้นได้ติดต่อไปยัง YouTube และทาง YouTube ก็กำลังเร่งตรวจสอบให้ โดยเบสเผยว่า ตอนนี้ช่องคำสิงห์ Family Channel โดนแฮกนะคะ เมื่อคืนเบสได้แจ้งทาง YouTube ไปแล้ว ตอนนี้ช่องหายไปแล้วนะคะ ที่หายไปเพราะทาง YouTube กำลังตรวจสอบอยู่ ใครหาช่องเบสไม่เจอไม่ต้องตกใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงทางทีมงานเบส เพื่อนเบส ช่วยกันอยู่ค่ะ และติดต่อกับ YouTube ตลอด ไว้ช่องกลับมาจะลงคลิปย้อนหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อย่างไรก็ขอให้เบสได้ช่อง YouTube กลับมาไวๆนะคะ